ก๋วยเตี๋ยวไข่เจียวครับท่านผู้ชม อันนี้ผมเด็ดไปส่วนหนึ่งแล้วนะ ขออนุญาตใช้นิ้วนะท่านผู้ชมนะ นี่ เด็ดจะเต็มถ้วยเลยแหละนะครับ มาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามันใส่แล้วมันกรอบแล้วมันอร่อยขนาดไหน ความกรอบของไข่เจียวนะครับท่านผู้ชม นี่ การปรุงเครื่องก็ปกติเลย แต่เพิ่มเข้ามาคือไข่เจียวนี่แหละ เด็ดเด็ดใส่นะครับ แล้วก็ใช้ช้อนนะครับ อันนี้เรายังไม่ปรุงนะครับ เดิมๆ น้ำซุปอร่อย บางครั้งก็ไม่ต้องปรุงนะครับ เราชิมให้ดูเลยนะครับ อร่อยครับ ไข่เจียว ความหอมไข่เจียว แล้วก็มีต้นหอมผักชีลงไปด้วยนะครับ หมูเด้งก็นี่ครับ อย่างอร่อยเลยนะครับ กินแซ่บๆ ก็ทอดไข่มาผสมกับก๋วยเตี๋ยวปกติได้นะครับ ทำเองที่บ้านหรือว่าจะซื้อมาจากร้านค้านะครับ จากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาทอดไข่ใส่เพิ่มเติมอร่อยนะครับ ไม่เชื่อทำดูนะครับท่านผู้ชม อร่อยมาก แล้วผมก็จะปรุงเครื่องปกติแล้วนะครับ น้ำตาลก็ใส่ตามชอบเลยนะครับ น้ำปลาก็ใส่ตามชอบเลย ขออภัยในความไม่สะดวกนะ ถือข้างเดียวนะครับ ถือน้ำปลาข้างเดียว อันนี้น้ำซุปเนื้อบ้านใส่เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ก็ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าใส่ไข่เจียวแล้วมันอร่อยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ